ตอนนี้ก็มาต่อ part สิบค่ะทุกคน ซึ่ง part สุดท้ายเนี่ย ไม่ใช่ part สิบ เป็น part อะไรไม่รู้ค่ะทุกคน นี่อะไร อันนี้อะไร ไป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  ไป ไป ไปเลย เสียงฉันแปลกมากอ่ะ เพราะว่าฉันอะ อาการผิดปกติค่ะคนเป็นไข้นั่นแหละ หมอบอกว่าเป็นไข้นิดหนึ่งก็ กินยาไปก่อน แต่ฉันกินยาไปละหลังจากกินข้าวเสร็จอะแต่ฉันไม่ได้ถ่ายคลิป โอ้ มันจะหายหรือยังเนี่ยเป็นเดือนแล้วเนี่ยที่ฉันเป็นเนี่ย ไป มีรถด้วยรถ ไป โรงประปา โรงประปานั่นแหละโรงประปา ฉันได้ยินเสียงแบบว่า เสียงอะไรไม่รู้ น้ำเหรอน้ำประปาหรือเปล่า โอ้ยนี่โคตรสูงอ่ะ ไป โอ้ยนี่ไงห้องเก็บศพ ห้องเก็บศพค่ะทุกคนห้องเก็บศพ มีแอร์ด้วย ไป ทำไมมันลมมันแรงจังเลยอ่ะ ทั้งหมดนั่นแหละ อันนี้คือที่พักเจ้าหน้าที่ค่ะคน เทผิดแล้ว ก็ยังรอดอยู่ ก็ยังรอดอยู่ค่ะคน อันนี้เป็นต้นไม้ มีกระจกด้วย พาไป อันนี้คือ part สิบเนาะ น่าจะต่อ part สิบเอ็ดนั่นแหละสิบถึงสิบน่าจะเป็นถึงสิบห้ามั้งแต่ว่าเดี๋ยวฉันต้องไปเปลี่ยน เดี๋ยวฉันต้องไปเปลี่ยนเลขก่อน เปลี่ยนแค่ศูนย์อะจากศูนย์ไปห้า ก็จะกลายเป็นสิบห้า <coughs> อันมันห้องเก็บศพคืออะไรอะ ข้างในมีศพเหรอ ห้องเก็บอุปกรณ์เนี่ยห้องเป็นห้องเก็บ หรือเรียกว่าห้องเก็บของก็ได้อันนี้ ห้องทิ้งขยะ ไม่อยากเข้าไปดูมาคนเหม็น มันเหม็นค่ะคุณ ขยะทั่วไปกับขยะอันตราย ขยะอันตรายนี่มันใส่เสื้อสำหรับหลอดไฟเนาะ อะไรอะ กรุณาดับรถยนต์ห้ามสูบบุหรี่ ถ้าสูบบุหรี่ ฟื้นฟ้าปรับ ห้าพัน บาทโอ้โหแพงจังเลยอะ แต่ตัวฉันเองอะไม่สูบอยู่ละ ฉันไม่ได้สูบบุหรี่นะ ไป เมื่อไหร่มันจะถึงสักที ถึงแล้วมั้งตรงนู้นอะ ยังไง ถึงแล้ว อาคารส่งเสริมสุขภาพ สุภาพหรือเปล่า ไป <coughs> ห้องกายห้องกายภาพบำบัด นี่ไงขวดน้ำ ไป ไป คนลมแรงมากเลยอะลมแรง ลมแรงอะ ดิ พอเอากล้องไปใส่ตรงที่มีลมอะได้ยินเสียงลมปะ ทุกคนถ้าได้ยินเสียงลมก็ฟังได้เลยนะ เสียงลม ลมมันแรงอะ ค่ะทุกคน อันนู้นอะไรอะ อันนู้นอะไรอะ ไป เขตบ้านพักเจ้าหน้าที่นี่นี่นี่ อันที่สองเนี่ยเขตบ้านพักเจ้าหน้าที่ บุคคลภายนอกห้ามเข้า โอ้โห คนรู้แก๊ส เดี๋ยวนะแก๊ส โหเต็มเลยนะ ไฟไฟ ไม่แน่ว่าถ้าเอาถ้าเอาไปใกล้มันอะมันจะระเบิดหรือเปล่าคะคนถ้าจะระเบิด อันนี้คือศูนย์รับส่งผู้ป่วย ศูนย์รับส่งผู้ป่วย ฉันพูดเสียงไม่ชัดนะเพราะจะเป็นไข้ ไป ไอ้นี่อีกแล้วไป ถือว่าปลอดภัย
โอบให้ไหวเลยนะ บอกอยู่ โอบให้ไหวเลย โอบให้ไหวเลย
ทำไมน้ำมันช้าจังเลย
ว้า ไปถ่ายรูปพี่เขา
ไป ไป
ถ่ายเหรอ จ้า ปออะไรล่ะ โอ้โห โอ้แม่เนาะ พอไอเดือนอ่ะพอลูกไอเดือน
ฉันว่ามันนานกว่านะ
เออเจอเล็กๆน้อย
นานกว่า part ห้าอีก part ห้ามันยี่สิบหกนาทีอะแล้วมันจะกี่นาทีนะ part เนี่ย part สิบเนี่ย
ๆอย่าพูดเยอะสิ
มันจะกี่นาที part เก้าแค่สองนาทีเอง เมื่อกี้ฉันเห็นน้องมาเล่นฝั่งนู้นอะเห็นอยู่ น่าจะไม่ใช่แล้วเลย เสียงอะไรไม่รู้ รู้ให้ลมแรงอะ ลมแรงมาก โอ้โหลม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 แรง แรงโอ้ยลมแรงมาก <coughs> ลมแรงอะ ไป ห้องคลอดอย่างเงี้ยห้องคลอด
มาแล้วรถปักช่อง แล้วรอเอาของก่อนลูกเจ๊ก่อนขี้เกียจเดินกลับไปอีก เอ้ย
โอเครอด ทุกคนต่อ part สิบเอ็ด